สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ได้มาตัดอ้อยนะครับ กับน้องต้านะครับ ผมแอนแอน แดดร้อนมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ทำงานไม่ค่อยได้เอ่อเร็วนะครับ ก็พักบ้างทำงานบ้างนะครับในอ้อยก็เต็มรถนะครับ เราจะเอาไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะก็เหนื่อยมากแล้วนี่ก็บ่ายหนึ่งแล้วนะครับ ดูน้องต้านะครับ เอาขึ้นไปไหน ครับผม วันนี้น้องต้าไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ มาช่วยพ่อตัดอ้อยนะครับ ถ้าตัดคนเดียวก็ ค่ำก็ไม่เต็มรถนะครับ ครับขึ้นไปงอยแล้วครับ เอา เดี๋ยวพ่อไหวก็จะ เอาอ้อยขึ้นรถก่อนนะครับ เอาคุณลูก
ว่าเราแบกทำไม นี่ครับพลอยแบกมาแล้วนะครับผม แบกอ้อยก็แบกประมาณ สี่ห้าลำนะครับผมมีแต่ลำใหญ่ๆนะครับผม
ครับผม เราก็ต้องเอาออกให้ดีนะครับ ร้อนมากเลยครับวันนี้ครับ
ทั้งมดคัดด้วยนะครับผม
มดก็เยอะ
มดเยอะมาก ถูกครับ ไปแล้ว นี่ครับก็เอาจะเอาใบขึ้นข้างบนก่อนนะครับผม เพราะว่าจะ จะได้เห็น ไฟเลี้ยวนะครับผม ก็ ถือว่าไกลพอสมควรนะครับมาจาก ธนาคารมาที่ตัดอ้อยนะครับผม ดูไฟวิ่งทำงานแล้วครับ
ครับผมโอ้ ผมภูมิใจมากเลยนะครับ ที่มีลูกชายอย่างน้องต้านะครับ ช่วยพ่อทำงานนะครับ ถ้ามาถ้ามาคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับ ครับผมเสร็จแล้วก็เก็บข้าวเก็บของนะครับ เตรียมตัวที่จะไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเอาไปเยอะไม่ได้นะครับกลัวออกจากพื้นที่ไม่ได้ครับ พื้นที่แฉะมากเลยครับ
ไปแล้วครับผม นี่ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับผมอ้อยก็ได้ประมาณครึ่งรถนะครับ
นี่ครับผมก็มา หาพ่อเลนนะครับ มาเยี่ยมช้างพ่อเลนนะครับ ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนพ่อเลนนี่ เห็นแต่ช้างนะครับนี่ ดูครับ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับ อ่าสวยมากเลย คงนิสัยคงจะดีนะครับนี่ ดูครับ ถ้าปกตินะครับ ถ้าไม่ใช่ควานนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นนะครับเขาจะหันหน้ามาแล้วครับ เชื่องมากเลยนะครับนี่ดูแล้วไม่เป็นไรนะครับ ดูจากสายตาลักษณะนะครับ ดูครับผม กินหญ้านะครับนี่ ดูหางดูเอ่อ ลักษณะแล้วครับผม ก็สวยนะครับ ก็อายุก็ประมาณ ถึงหรือเปล่าครับสามสิบนี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมว่า ครับงาก็งอนๆนะครับผม เหมือนพ่อใหญ่ทองเงินเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเอา อ้อยลงไว้ให้พ่อเลนก่อนนะครับ วันนี้ตัดอ้อยมาไม่ได้เยอะนะครับร้อนมากเลย ครับเอาอ้อยลงให้ลุงเลนนะครับ โอ้ยตัดมาแล้วตึก พอดีไปซื้ออ้อยขึ้นไปเลยไปตัดก็บุกใต้ มันห่อนโพดตัดได้บ่ได้ เลยเอา มาฝาก ลุงเล่นกัน เออ ห่อน ไปต้นเสาขึ้นเนี่ยไปสวยๆมึงเลย นะครับฝากอ้อยนะครับ เรา ให้ เดี๋ยวผมจะให้เขากินก่อนนะครับ กินก่อน นะครับ ก็ดูนิสัยเขาก็ดีนะครับเพราะว่าเขา เอ่อสังเกตที่ใบหูนะครับ ใบหูเขาจะพัดนะครับแล้วก็โยนให้เลย กินไหมครับ เจ็บปะ ไปดูครับกินอ้อยนะ โอ้ ยอดเลยครับ กินแบบ กินมันหมีเลยครับหลับตากิน เดี๋ยวลงอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้เลยครับ ทำใหญ่มากเลยครับอ้อย ใส่ปุ๋ยดี นะครับ เอาไว้กินกับหญ้านะครับเตรียมหญ้ากินเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวตกมันครับ เราก็จะ กลับกันแล้วนะครับเพราะว่าพ่อเรียนไม่อยู่นะครับ เรา จะมาเยี่ยมใหม่นะครับ ไปเลยครับ
เนี่ยผมก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับว่าแบบ เขาจะล็อกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยให้ดีใจ
นี่ครับผม ทางอยู่ทางนี้นะ
ก็เดินตากแดดนะครับ ทองเพชร ทองเพชร
นี่นะครับ เจ้าเงินก็ตากแดดนะครับผม
ทนหน่อยลูกทนหน่อยเดี๋ยว
เพราะว่าย้ายลงช้างมานะครับ
ทำ นายนายขอบคุณไปอย่าง
ต้องขอบคุณคุณป้าย่านะครับผม ที่ย้ายลงช้าง มาให้นะครับผม
ครอบครัวทองเพชร
นำ นำเออคะแนนนะครับย้ายลงช้างมาให้ครอบครัวทองเพชรนะครับอยู่นะให้บุญชูอยู่นะครับ เฮ้ย มีใครเนี่ยบัว บัว
ดูครับ ดูครับทองเพชร ทองเพชรคิดถึงใหญ่เลยทองเพชรดู ไหนกล้วยมีไหมมีกล้วยไหมเดี๋ยว
หมดแล้ว
พ่อจะอ้อยให้กินนะลูก เนาะคนเก่งเนาะ
อุ้ย
เนาะ
หนังบัวหนังบัว
เดี๋ยวอ้อยให้กินเอาให้กินอ้อยให้กิน เอาทำไงเวลาหิวทำไงลูก เวลาหิวทำไง
อือหือ อืม ผมขออ้อยมาให้ครับสามลำนะครับผม
สดจากไร่เลยครับนี่ โอ้ต่างคนต่างหิวนะครับนี่ สดๆจากไร่เลยทำไงทำไงเวลาหิวทำไง งอนพ่อเสร็จแล้วงอนพ่อเสร็จแล้วทำไง เอาทำไงเอาทำไงเวลาหิว เอา งอนงอน เอาดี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 ทำสวยๆทำสวยๆโอ้ ท่าดีใจท่าดีใจ เอากราบลงกราบหน่อยกราบหน่อย กราบสวยๆหันมานี่หันมานี่กราบลง หันมานี่เออกราบกราบดิสวยๆกราบก่อน กราบดิดิ เอากราบลงก่อนกราบ เออกราบก่อนกราบสวย เออกราบลงเออเออกราบเออเอออ้าวได้อ้อยลำโตๆแล้วครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ